สวัสดีครับวัยรุ่น Roblox ทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับผมในช่อง DARK TIGER กับผม Dark นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Smile Infection ในรายการเล่นอะไรก็ได้ครับ วันนี้ก็มากับแขกรับเชิญคนเดิมโปโต้958 นะครับ ซึ่งจะเห็น
ครับสวัสดีทุกคนครับ
ทุกคนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของผมนะคะ ว่าตอนนี้ผมได้ติดหน้าตัวเองลงไปในนี้ได้นะครับ แล้วก็ฉากหลังก็จะไม่ใช่พวก green screen นะครับ ก็ฉากหลังบ้านธรรมดานะครับ ผมก็ยังจะใส่แมส cast เกมอะไรของผมไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่แมสของผม แล้วก็ ส่วนใน map นี้วิธีการเล่นก็คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองไปติดเชื้อโรคครับ ถ้าติดเชื้อโรคก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้คนอื่นติดเชื้อโรคครับ แค่นั้นแหละครับปอโต้95ปอโต้ครับ วันนี้เราจะมา ผ่านด่านพวกนี้จนกว่าไปถึงปราสาทอีกฝั่งนึงให้ได้ครับ แค่นั้นจะเป็นถือว่าแบบเราแบบ มาถึงปราสาทที่เป็นแบบเขาเรียกที่ยึดครองอะไรดังนั้นคุณปอโต้ครับ คุณพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ ตอนนี้ครับ
พร้อมแล้วก็มากดที่ค้างคาวตรงนี้ครับ มันเขียนว่าค้างคาวได้ยังครับ
ได้แล้วครับ ได้ข้างๆแบบกดมาแล้วครับ
ถือค้างคาวมา <laughs> มันชื่อค้างคาวจริงๆมันคือไม้เบสบอลนะครับ ผมจะเรียกมันว่าไม้เบสบอลแล้วกันเนาะ อย่าไปโดนสีขาวนะครับ
แล้วมันเป็นข้างคาวยังไงวะ
คุณปอโต้ถ้าคุณโดนสีขาว คุณจะกลายเป็นพวกแบบพวกสมายทันที อย่าไปโดนแล้วก็อย่าไปโดนเมื่อมันกอดด้วย
โอเคครับ โอ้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 มาขอเอ้าข้างหายสวยแล้วครับ
ค้างคาวหายใช่ครับ เพราะคุณเป็นผู้ติดเชื้อแล้วครับ
พอ เอ้ากลับมาแล้วครับตอนนี้
คุณ ผู้ติดเชื้อคุณจะ
เอ้า
อันนี้หายแล้วก็จะ ถ้าโดนสีส้มก็จะตายครับ คุณอยู่ไหนครับ คุณวาโต้
ตอนนี้นี่อยู่ผมอยู่นี่ครับ
ไหนทำไมคุณเป็นอย่างนั้นล่ะทำไมผมเห็น skin คุณเป็นอย่างนั้น
ผมเปลี่ยนตัวละครมาครับ
ฮะ
ผมเปลี่ยน skill ตัวละครมาครับ
เมื่อกี้นะ
ใช่ใช่
เร็วมาก
นี่ครับอ่ะต้องพยายามระวังครับ
กระโดดข้ามนี่
มา กลัวมา พร้อมเอาฟาดอ่ะ
จึ๊บเข้ามาแล้วนะครับ
นะครับ
เราเจอผู้ติดเชื้อคนหนึ่งนะครับปอเตอร์คุณอยู่ไหนแล้ว
เอ้า ผมโดนเอ้า เรียบร้อย
ติดเชื้อเหรอ ยังไงครับ
เอ้า คืออะไรเนี่ยเอ้า เรียบร้อยครับโห
ถ้าคุณสังเกตหน้าคุณว่าหน้าคุณสามารถหันได้ แบบ360องศา ก็แปลว่าคุณติดเชื้อแล้วครับ แล้วก็ถ้าหน้าคุณเป็นหน้ายิ้มอยู่ตลอดเวลาครับ ก็แปลว่าคุณติดเชื้อแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวก่อนนะครับ
ผมต้อง เข้าใจแล้วตอนนี้ในติดยัง
ติดเชื้อแล้วแต่ตอนนี้มันมีการสั่นสะเทือนอยู่
นะครับ
ต้องรีบออก ไม่งั้นต้องตาย ตายหมดทุกแบบ ผมออกมาแล้วนะครับ อุ๊บชุบ
ออกไปในสีส้มเหรอ
ไม่ใช่ หมายถึงเป็น
ตอนนี้ครับ
ผู้ติดเชื้อที่ เดี๋ยวผู้ติดเชื้อมันทรยศผู้ติดเชื้อกันเอง ตอนนี้วอตโต้คุณเป็นผู้ติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อครับ
ตอนนี้ผมยัง นะ ผม เป็นน่าจะเป็นคนธรรมดามั้งครับแต่ว่าตอนนี้ผมเอาอาวุธไม่ได้
คุณเป็นคนดีหรือคุณเป็นคนไม่ดีกันแน่
เราจะทำปลากัวผ่านด่าน
ตอนนี้คุณเป็นหน้ายิ้มหรือหน้าไม่ยิ้ม ปรากฏผ่านด่าน
หน้ายิ้มครับตอนนี้
ฮะ หน้ายิ้มเหรอ
ตอนนี้ผมไม่น่ายิ้ม
ไม่น่ายิ้มหรือหน้ายิ้ม
ครับ หน้ายิ้มครับตอนนี้
หน้ายิ้มคุณก็เป็นคนปกติคุณไม่ต้องปากัวก็ได้เพราะยังไงคุณก็รอดอยู่แล้ว ยกเว้นว่ามันหน้ายิ้มแบบไหนอะ ผมขอเจอคุณหน่อยดิคุณอยู่ไหนอะ
ผมทำอะไรไม่ได้
คุณอยู่ตรงไหนตอนนี้ผมอยากเจอคุณ
เอ้ยเอ้ยมาสิ
นี่อะไรเนี่ยอะไรอะอะไรอะอยู่ดีๆก็รุนแรงอะอะไรอะ
มาสิ
เฮ้ยเดี๋ยวจะตายจะตายจะตายจะโดนกอดจะโดนกอดแย่แล้วแย่แล้ว
อ่ะอ๋อ
เฮ้ยฉลามจะฉกด้วยโอ้ยแย่แล้วไง ตอนนี้คุณเป็นหน้ายิ้มที่เป็นคนไม่ดีหรือคุณเป็นหน้ายิ้มที่เป็นคนดี
ตอนนี้ผมเป็นหน้ายิ้มครับตอนนี้
หน้ายิ้มคนดีก็คุณก็ต้องไล่กอดคน
ก่อนคนใช่ไหมโอเค
ใช่แต่ถ้าเป็นหน้ายิ้มคนดีคุณก็แค่ ไม่ให้พวกนี้มันมากอดคุณได้ ตอนนี้ก็ได้หลุดการ คุยสายกับคุณพอโถไปแล้วนะครับและตอนนี้ผมก็ ที่บอกที่มันขึ้นว่าหน้ายิ้มของคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายแปลว่าหน้ายิ้มของคุณแบบเข้าเฟส2แล้วที่มันจะกอดได้นานขึ้นเอ้ยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับก็เปลี่ยนร่างเลย ทริคในการเล่นเกมนี้ถ้าเป็นตัวฝั่งขาวก็คือฝั่งยิ้ม ฝั่งขาวฝั่งยิ้มคุณก็แค่จับมันแล้วก็เอาลากมันลงไปสีขาวๆครับแค่นี้คือคนอื่นมันจะมาช่วยไม่ได้แล้วเพราะไม่ทันแล้ว อุ้ยจะฟันพวกเดียวกันจะฟาดพวกเดียวกันนี่ ออกไปเลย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  ตอนนี้ก็เหมือนจะขาดการติดต่อกับคุณปอโต้ไปแล้วนะครับ ก็เราก็ต้องพยายามพยุงชีวิตตัวเองไว้ก่อนนะครับอุ้ยเกือบตกครับถ้าตกลงไปก็ตายแล้วครับเพราะไฟแดง สังเกตที่ชื่อก็ได้ครับถ้าชื่อเป็นสีแดงก็คืออันนี้ครับ อันนี้มันด่านกรงขังครับนี่คือด่านสำหรับคนดีครับ เราก็จะร้อยพวกตัวขาวๆเข้ามาแล้วเราก็กดขังนี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้มันก็เป็นห้องขังแบบที่ว่า ถ้าเข้ามาแล้วก็อันนี้เหมือนกันครับโดน ตอนนี้ก็มีคนขังเราไว้ในนี้นะครับ ก็พวกเดียวกันก็ขังกันก็ได้ครับจริงๆแล้ว ตอนนี้เหมือนจะไม่มีผู้ติดเชื้อเลยนะครับ ต้องเช็คที่ leaderboard ครับ ใช่ครับผู้ติดเชื้อเท่ากับ2คนดังนั้น เนี่ยนะไงครับคุณได้ยินเสียงการระเบิดแปลว่า เดี๋ยวไอ้นี่มันจะเริ่มพังแล้วครับซึ่งแปลว่าถ้ามันพังก็คือจบ เราต้องรีบออกนะครับ แล้วก็เจอกับไอ้ฉลามนี่อีกนะครับโอ้ยเนาะไม่ ถ้าผมต้องตายผมก็ขอตายที่ ตายโดยโดนภูเขาไฟทับ ผมจะไม่ตายโดยการ โดนฉลามกินแล้วผมก็ขยับไม่ได้ครับตอนนี้ครับ ถ้าหลายคนเห็นก็จะเห็นว่าผมกำลังแบบโมโหขั้นสุดๆแบบกำลังเกลี้ยวกล่อมก็ใช้ได้เลยครับ คนดีคนดีอันนี้คนดีครับ ค่อยโดนอันนี้ยิงครับไม่เป็นไรครับ แต่สองตัวนั้นไม่ใช่คนดีครับ ตอนนี้ก็เราก็กำลังจะไล่ล่าพวกเขานะครับ ก่อนไม่ทันนะครับ แต่เขาโดนเองครับ เตรียมครับเตรียมไปจับ จับได้แล้วครับอีกคนนึงต้องอันนี้ป้องกันเอาไว้ครับ รอให้ตอนเลือดไอ้นี่ใกล้หมดครับ ถ้าเกิดเหตุอะไรพิเศษผมก็จะเดินเข้ามาใกล้ๆให้มันโดนไปเลยครับ ก็ไม่ทันนะครับก็ การสั่นจะทำให้ นี่ครับผมพยายามฟาดเขาแล้ว เดินหลบนะครับ นี่ครับถ้ามันมีหลายคนก็จะฟาดไปเรื่อยๆครับแล้วมันก็จะทำอะไรไม่ได้เลย ในกรณีนี้ถ้าเขาโดนกอดอยู่แล้วเราไปฟาดไอ้คนที่กอดเขาอะครับ แต่กรณีนี้ผมจะแอบฆ่าเขานะครับ ผมจะไปเฝ้าตรงนี้ใครออกมาก็โดนกอดเลยครับ เอา แล้วคนนี้เลือกเป็นเองครับ ตรงนี้คงไม่มีใครค่อยออกมาหรอกครับแต่มันเป็นทางเดินที่สบายที่สุด แต่พวกชอบยิ้มมันก็จะอยู่แถวๆนี้เยอะหน่อยครับ ชึบหลบได้นะครับหลบได้แล้วก็เข้าไปก่อนนะครับโอ้ยเขามีซองนะครับ ถ้าเขามีปืนอยู่ปืนมันยิงระยะไกลได้ครับ ถ้าเขาจะเอาซองมาแต่เขาก็ไม่รอด เขาคิดจะหนีกลับเข้าไปหนีกลับเข้าไปไม่ทัน เขาซองยิงอย่างเดียวแล้วครับ ผมจะบุกเข้าไปทำเปลี่ยนปราสาทแล้วครับเพราะถ้าเราเปลี่ยนปราสาทปุ๊บปราสาทมันก็จะกลายเป็นปราสาทของไอ้พวกนี้นะครับ แล้วถ้ามันกลายเป็นปราสาทของไอ้พวกนี้ปุ๊บ เสร็จครับเพราะว่าไอ้พวกคนธรรมดามันก็จะไม่มีที่หลบ มันก็จะมาหลบข้างๆกันแล้วมันก็จะโดนไอ้พวกหน้ายิ้มที่เหลือฆ่านะครับ และอย่างกรณีคนอยู่ตรงนี้ก็คือโดนกอดไปนะครับ และแต่ถ้าไอ้พวกชอบกอดมันเดินเข้ามาแถวๆนี้ครับมันก็จะโดนเยอะหน่อยครับ เราก็หลบเข้ามาแล้วก็กอดนี่กอดไม่ทัน กอดไม่ได้ครับอุ้ยแต่ว่าเขากดก่อนครับ ไม่ทัน ตอนช่วงแรกๆที่เราเป็นไอ้พวกนี้ช่วงแรกๆที่เราเล่นแล้วเราอยากได้ตังค์เยอะๆเราก็ต้องเป็นไอ้พวกนี้ครับ เอามาช่วยเพื่อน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 นี่ช่วยเพื่อนโอ้ยเกือบตายอุ๊บนี่กระโดดเข้ามาก่อน โดนไปครับนี่โดนไปครับโอ้ยจะตายจะตาย จะตายอย่าโดนฟาดอีกทีนึงอย่าโดนฟาดอีกทีนึงอย่าโดนฟาดอีกทีนึง ขอร้องโอ้ไม่นะผมตาย แต่อย่างน้อยก็ได้ตังค์มาเยอะมากครับตอนก่อน สายฟาดนี่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เลยครับ ชิดไม่นะจะตายจะตายโอ้ยไอพวกนี้มันได้ตังค์ฟรีครับอย่างเงี้ย มันตีถ้ามันมีประมาณ2ตัวขึ้นมันก็ตีฟรีครับ เดนจิเกือบได้เดนจิอีกนิดนึงนิดนึงลากเดนจิเข้ามานี่แค่นี้แหละ ลากเยอะๆครับลากเยอะๆลากเยอะๆ ตอนนี้ข้างหน้านี่ออกมาคือโดน เหมือกทันทีนะ ไม่นะ นิดเดียวครับ เกือบโดนแล้วครับ กอดไม่ทัน กอดแล้วเข้ามา โดนแย่งเหยื่อโดนแย่งเหยื่อครับ อุ้ยเกือบตายแล้วจะตายแล้วจะตายผมไม่อยากให้ตังฟรี นี่ไอ้นั่นเก่งครับไอ้นั่น ลากเอาลากเอา ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นผมก็จะดันมันเข้าไปเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ที่จะออกมาก็โดนหมดนะครับโดนหมดครับโดนหมด โดนหมดครับ อ้าวตายครับ พยายามจะฆ่าเนี่ยได้ตังค์เยอะมากนะครับเนี่ย ซึ่งของที่ผมกะว่าจะซื้อก็คือ เป็นคาตานะราคา1,000นะครับ ซึ่งมันดีมากครับ เฮ้ยมันบอกว่าบนภูเขาครับดังนั้น ไอ้พวกหน้ายิ้มพวกนี้มันต้องรีบออกไม่งั้นจะโดนภูเขาทับครับ แต่ประตูมันไม่ยอมเปิดคนไม่ยอมเปิดให้ประ เฮ้ยมันจะลงแล้วมันจะลงแล้วมันจะลงแล้วรีบเข้ารีบเข้ารีบเข้า เอ้าทำไมผมโดนอ๋อผมลืมเข้าไปข้างในสุด อยู่ข้างหน้าไม่ได้ครับ คราวนี้ผมจะไปไล่ล่าที่หน้าภูเขาเลยครับ ไอ้หน้าปราสาทเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ที่ปาโต้เขาหายไปเพราะว่าปาโต้เขาจะต้องเขาไม่ว่างแล้วครับ ที่ผมพาเขามาได้ก็แป๊บๆครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาแอบในปราสาทแล้วครับ เดี๋ยวไอเนี่ยถ้ามันเปลี่ยนเป็นสีแดงจนหมดมันจะกลายเป็นปราสาทของพวกนี้ครับ พวกผู้ติดเชื้อ ทางก็ต้องรอไปครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนช้ามากครับ ถ้ามาทีละตัวก็ไม่มีปัญหาหรอกครับตอนที่เราอยู่ในนี้ แต่ถ้ามาแบบ 3-4 ตัวอะไรอย่างนี้ก็ไม่ไหวครับ ตอนนี้พวกนี้คุมปราสาทครับ นี่ครับ เราต้องอยู่ในนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าชีวิตจะหาว่าอย่างน้อยก็ห้ามตายครับ ชื่อ potion เขาเร็วแล้วก็ซ่อนอยู่ในนี้แหละครับอุ้ยชิต หยุดถือป้ายโอ้ยตกออกมาจากอันนี้จนได้ครับ อีกนิดนึงจะได้ไปแตะป้ายแล้วครับ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณ ก็คงต้องจบคลิปนี้ไปประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่า เนื่องจากคลิปของเราเดี๋ยวมันจะยืดยาวเกินไปนะครับ ต่อจากนี้ ผมจะลงตารางเล่นไว้ว่าอย่างนี้นะครับ วันจันทร์เราจะโพสต์คลิปที่ชื่อว่า ต่อจากนี้นะครับแต่ว่าสัปดาห์นี้ยังไม่ใช่สัปดาห์เริ่มครับ วันจันทร์จะเป็นวันแห่ง กิจ รายการ เล่นอะไรก็ได้ครับวันอังคารจะเป็น Blox Fruits ครับพี่ครับ วันพุธจะเป็นรายการใหม่น้องใหม่ล่าสุดเลยครับ กับรายการที่ชื่อว่า ซีรีส์ Blox Fruits ครับ ก็จะเป็นรายการใหม่ของเราที่จะ Blox Fruits มาทำเป็นซีรีส์ครับวันพุธก็จะเป็นช่วงของวันที่เราจะทำ story ซีรีส์อะไรออกมาครับ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างสัปดาห์นี้ก็ยังจะเป็นซีรีส์ของ Response Library ครับ ก็คือของในดาร์กที่ ตอนนี้เริ่มบ้าแล้วครับ โอ้ยติดเชื้อ แล้วก็ สำหรับวันพฤหัสก็จะเป็นหลายๆอย่างที่ทุกคนเป็น เกมที่ทุกคนอาจจะเกลียดนะครับสำหรับสายเล่น Roblox ครับ อย่างเกมที่ชื่อว่า อย่างรายการที่ชื่อว่า Free Fire พฤหัสครับเป็นรายการที่เราจะ cast เกม Free Fire ณวันพฤหัสครับ ต่อจากนั้นวันศุกร์ครับเราก็จะทำเป็นรายการ วันศุกร์ ก็อาจจะเป็นรายการน้องใหม่ครับ เช่น อย่างรายการ แล้วแต่สัปดาห์ครับ สัปดาห์นี้อาจจะเป็นรายการที่ชื่อว่า Tower the Hell ก็คือรายการ Tower Defense the Hell ครับ ก็คือรายการที่เราจะเล่น Tower Defense อย่างเดียวครับ หรืออาจจะเป็นรายการอย่าง The Story ครับ ก็คือรายการที่เราจะเอาพวกเกมที่มันเกี่ยวกับ Story มาเล่น หรืออาจจะเป็นอีกรายการนึงก็คือ Horror The Nice Horror ก็คือเกม Horror สนุกๆครับ หลังจากนั้นก็อาจ จะเป็นได้มากมายนะครับ หลายอย่างที่ผมบอก หรืออาจจะเป็น แต่ถ้ามันไม่มีรายการอะไรเลยสำหรับวันนั้นอ่ะ ก็อาจจะเป็นรายการอย่างรายการของ เครื่องอัดโทรศัพท์ ก็คือ รายการที่จะเข้ามาแทนอย่าง รายการ คือที่ผมติด เลิกลักนิดๆหน่อยๆเพราะว่าผมกำลังคิดรายการแบบด้นสดครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือวันศุกร์อ่ะก็ถ้าไม่ใช่ก็จะเป็นรายการแบบ The One Piece Bounty Rush หรืออาจจะเป็นรายการ Call of Duty ยิงมันๆณวันศุกร์อะไรอย่างนี้ครับ แต่สำหรับตารางสัปดาห์นี้ก็จะมั่วๆหน่อยนะครับ ซึ่ง วันจันทร์เราก็จะให้ วันจันทร์ของสัปดาห์นี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของ ซึ่งวันจันทร์มันผ่านไปแล้วว่าจริงครับ แต่ว่าผมจะให้มันเป็นรายการ ก็คือจริงๆวันนี้ที่ผมอัดอยู่มันคือวันจันทร์ครับ ผมทำคลิปดองส่งครับ ผมก็เลยพูดได้ไม่ค่อยดูเป็นสไตล์นะครับ แต่จริงๆแล้ววันจันทร์นะครับ ของสัปดาห์นี้ที่ผมกำลังวันจันทร์ที่วันนี้ผมกำลังอัดอยู่เนี่ย ผมจะโพสต์คลิปที่เป็นคลิป เริ่มต้นของ ซีรีส์ Life Barley ครับ ทุกคนก็จะดูเหมือนโดน spoil วันนี้ทุกคนก็จะดูแปลกๆนะครับคำพูดที่ผมพูดครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ ถ้าไม่ชอบอะไรประการใดก็ขอให้เม้นลงในเม้นแล้วก็ช่วยพูดจาด้วยคำที่สุภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดี